ตำรวจภาคห้ารวบเอเย่นต์ค้ายาเสพติดยึดเฮโรอีนหนัก สามสิบห้า กิโลกรัม จับกุมผู้ต้องหาได้ สี่ คนหลบหนีไปได้ หนึ่ง คน ในพื้นที่สถานีตำรวจนาหวาย จังหวัดเชียงใหม่ นำตัวแถลงข่าวโดยพลตำรวจโท ปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า กล่าวว่า
เอ่อตัวหลักที่ในการปฏิบัติการในครั้งนี้จะเป็นนายอาทิตย์นะครับกับนายอาคาริ ซึ่งขณะนี้นายอาทิตย์เนี่ยจับตัวได้ นะครับส่วนอาคาริเนี่ยหลบหนีไป นะครับได้เร่งรัดทาง จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเพื่อที่จะออกหมายจับผู้ต้องหามาดำเนินคดี นอกจากนี้เนี่ยคนที่ให้การสนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลังในกลุ่ม นะครับคงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายครับ นะครับเส้นทางการนำเข้าเนี่ยคงจะต้องสืบสวนขยายผลและทำการสกัดกั้นต่อนะครับสำหรับการบูรณาการเนี่ยเรามีโต๊ะข่าว นะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์ นะครับเมื่อก่อนนี้เป็นประจำทุกเดือนแต่ตั้งแต่หนึ่งตุลามาปั๊บเนี่ยเราให้มีโต๊ะข่าวเป็นประจำทุกสัปดาห์ นะครับบูรณาการร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร นะครับตำรวจตระเวนชายแดนกองตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรและป่าไม้นะครับมาช่วยกันในการสกัดกั้น ที่สำคัญก็คือต้องลงไปทำการเอ็กซเรย์และแสวงหาข่าวข้อมูล
ติดนะครับ หรือวัตถุต้องสงสัยที่เป็นยาเสพติดเบื้องต้นนะครับ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคห้าจะใช้น้ำยาเมาพิษนะครับ เป็นตัวทำละลายเพื่อทดสอบนะครับ
การ การคิดหน่อย
ต้นนะครับ เมื่อเราทำตัวใช้น้ำยาพิษเป็นตัวทำละลายนะครับ ครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับวัตถุต้องสงสัยชิ้นนี้จะออกแปรสีเป็นสีม่วงนะครับสีม่วงนี่เราสันนิษฐานได้ว่านะครับ เป็นเฮโรอีนนะครับผมนะครับ
แสดงว่าเข้มข้นมาก
ทั้งนี้หลังจากจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนพร้อมของกลางเฮโรอีนหนัก สามสิบห้า กิโลกรัมส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนาหวายจังหวัดเชียงใหม่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สนามข่าวภาคเหนือรายงาน